ความพยายามที่จะเกลี่ยเสียในสตชดับไฟในนาครนี้ให้สนิทครับ
เออ
ตอนนี้ไปไกลขนาดไหนมาดูนี่
นี่ครับ key point สำคัญของเกมสงครามในตำรวจที่ยังไม่จบเนี่ย
อืม
ดิวที่เขาบอกว่าบิ๊กต่อกลับไม่มีเงื่อนไขว่าต้องเซ็นคืนตำแหน่งให้บิ๊กโจ๊กเพราะตอนนี้มีการพูดกันมากว่าพอบิ๊กต่อกลับเนี่ยมีเงื่อนไขไหมว่าเป็นคนเซ็นบิ๊กต่ายเซ็นให้ออกราชการไว้ก่อนเนี่ยบิ๊กต่อมาบิ๊กต่อเป็นคนเซ็นให้คืนตำแหน่งใช่ไหมเขาบอกเงื่อนไขนี้ไม่มี
เห็นไหมล่ะ อ่า ไม่มีครับ
เงื่อนไขนี้ไม่มี
เมื่อไม่มีแสดงว่าเงื่อนไขบิ๊กต่อกลับ เป็นผลดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแต่ไม่ได้เป็นผลดีกับสุรเชษฐ์หักพาน
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้การใช้เกลี่ยเสียไกลเกลี่ยซูเอียเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าบิ๊กต่อเป็นคนเซ็นกลับเนี่ยนะมันจะดูภาพดีไหม
ไม่ได้เกิดขึ้น อืม ถูก
ดีกว่าไหมเออ
ดีกว่าเอาต่อมามาดูต่อมา
ต่อไป ดิวบิ๊กต่อกลับ และมีกล่าวว่าพอกลับปั๊บเนี่ยลาออกเนี่ยมีเงื่อนไขนี้
เออ
มีเงื่อนไขนี้นะแต่คำถามคือจังหวะลาออกก่อนเกษียณเนี่ยในเวลาที่เหมาะสม
ครับ
เว <laughs> ลาเหมาะสมตอนไหนพี่โอ
นี่
ก่อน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 สิ้นสามสิบกันยายน
เวลาพยัคฆ์บาดเจ็บเวลาเสือบาดเจ็บยังไงยังไงก็หมอบครับ
ครับ
แต่พอเสือหรือพยัคฆ์ติดปีกขึ้นมาใครจะไปบอกให้เสือเหล่านั้นหยุดคำรามครับ
เออ ถึงแม้จะบอกว่าเออมีเงื่อนไขเราคุยแบบนี้นะแต่เอาจริงพออยู่นี่สิทธิ์ในการลาออกเป็นเป็นสิทธิ์ของใคร
ใช่ เป็นของคุณ
คุณบิ๊กต่อ
ถูก
ใช่
ต่อมามีความพยายามอีก มีผู้มากบารมีเจรจาปัญหาเพราะจากโจ๊กสู้กับต่อเป็นโจ๊กสู้กับนายกเศรษฐาและเป็นโจ๊กสู้กับต่าย
นี่ อืม
ปลดล็อกสลักนั้นทิ้ง
ตอนนี้มีผู้มีผู้มากบารมีเนี่ยเจจาให้บิ๊กต่ายเนี่ยบอกว่าถ้าต้องแก้ปัญหาเนี่ยเอาไหมบิ๊กต่ายมานั่งเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะปลัดท่านปัจจุบันจากเกษียณกันยานี้ใช่ไหม
อืม ครับ ใช่
เออ
ท่านเกิด เดือนกันวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ
กันยา เพราะไอ้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเขาใหญ่พอสมควรนะ
ใหญ่
เอาไหมครับบิ๊กต่ายมีคนเป็นเอาไหมครับบิ๊กต่ายมานั่งนี้เพื่อตรงนี้มันโปร่งมันว่างขึ้น
อ่า พี่วีใหญ่พลเรือนในสำนักนายกรัฐมนตรีกับใหญ่ตำรวจในคนละเรื่องกัน
ใหญ่พลเรือน คนละเรื่องเลยไหม
อ่า
คนเงื่อนไขนี้เสนอนี่แน่นอนครับยืนข้างบิ๊กโจ๊กฮะ
ครับ
<laughs> ยืนข้างบิ๊กโจ๊กปัญหาคือเพื่อเปิดทางสะดวกให้กับบิ๊กโจ๊กลุ้นผบตรแต่บิ๊กต่ายปฏิเสธไปแล้วรอบหนึ่งหรือว่าจะคุยอีกไม่รู้ <laughs> โอ้
นี่เราเอาชั้นความลับมาบอกกล่าว
ต่อไปพี่โอ
ต่อมา
มีอะไรพี่โอ
มีเครือข่ายตอนนี้ขับเคลื่อนแล้วรู้แล้วว่ากรณีของบิ๊กต่อนั้นจะจบภายในกันยาหรือก่อนหน้านี้ก็ขับเคลื่อนดันบิ๊กโจ๊กซึ่งเป็นนายตำรวจ ทำงานบรรลุเป้าหมายแต่อย่าถามวิธีการให้เข้ามาเป็นผบตรและใครบ้าง
เออ มีใครบ้าง
หนึ่งบิ๊กวอครับ
บิ๊กวอบิ๊กวอวอเฉยๆก็ได้ครับ
อ่าสอง นายพอครับ
นายพอนี่ชอบเป็นล็อบบี้ยิสต์ไหมพี่โอ
ใช่
เออ
และล็อบบี้ยิสต์ที่ต่อเนื่องเกี่ยวพันกันถึงหลังจากผู้มีบารมีหมดอำนาจตอนนี้เกี่ยวพันไปถึงนอกประเทศครับ
โอ้
คนต่อมาอดีตนายตำรวจสอครับ
เออ
นี่
ไม่ไม่อดีตนายตำรวจสอนนี้โยงใยกับความเป็นนักการเมืองด้วยนะ
ใช่
เออพวกนี้น่าจะทราบแล้วมั้ง
<laughs> ต่อมา
ต้องบอกว่านี้นะ
ปัญหาทั้งหมดอยู่ในคนเดียวครับตอนนี้แบกหลังแอนอยู่ตอนนี้คือนายกรัฐมนตรีอยู่ในภาวะต้องตัดสินใจจากแรงกดดัน
ครับ เพราะบอกว่า
แรงกระแทกทั้งสองฝ่าย
นายกเนี่ยไดเลม่าเป็นไดเลม่าคือทั้งสองฝั่งที่ปะทะกันเนี่ยก็มีแบบแบ็คใหญ่หนุนหลังทั้งคู่ไง
อืม ใช่
ทั้งบิ๊กต่อทั้งบิ๊กโจ๊กหรือว่าบิ๊กต่ายใครแล้วแต่เนี่ยมีคนใหญ่คนโตหนุนหลังทั้งทั้งหมดนะแต่นายกคือประธานกตลและนายกก็คือนายกรัฐมนตรี
อืม
ต้องตัดสินใจครับคนที่หนุนหลังคนที่เป็นแบ็คอ่ะไม่ได้ตัดสินใจนะฮะไม่ได้รับผิดและรับชอบ accountability นะฮะเพราะฉะนั้นความกดดันอยู่ที่นายก
ปัญหาใหญ่ตอนนี้ในสตชคือความขัดแย้งและปมปัญหาว่าด้วยเรื่องของคดีที่ติดตัวทั้ง ในส่วนของบิ๊กโจ๊กและในส่วนของบิ๊กต่อครับจุดชี้ขาดในเรื่องอนาคตของบิ๊กโจ๊กจะอยู่ตรงนี้ครับ
อันแรกเลยพี่โอ
การวินิจฉัยของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตำรวจหรือกพตรครับ
ซึ่งมีผลผูกพันตามกฎหมายถ้าคู่กรณีเนี่ยหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยถ้ามติออกมาแล้ววิจัยออกมาแล้วก็ไม่เป็นคุณตัวเองเนี่ย
เนี่ย อืม
ยังสามารถไปยื่นศาลปกครองได้อีกขั้นหนึ่งนะ
ถูกต้อง
ครับ
ในกฎหมายกำหนดว่าการวินิจฉัยของกพกทลเนี่ย
ครับ
กฎหมายกำหนดว่าให้เป็นที่สิ้นสุดครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวินิจฉัยกวินิจฉัยขอผู้ขัดแย้งไม่มีทางแต่ผู้ที่ถูกต้องหาร้องต่อศาลได้ครับ
ศาลปกครองได้
อ่า ถ้าชี้ว่าคำสั่งของสตชไม่ชอบ
ก็คือที่บิ๊กต่ายให้
อุทธรณ์ฎีกาไม่ได้แล้ว
หมายถึงที่ตอนที่
สุรเชษฐ์ต้องกลับ
อ๋อต้องกลับเลย
อ่าถ้าไม่ทำถ้าไม่ให้กลับถือว่าผิดวินัยและกตลหรือคนที่อยู่ในสตชถึงคุกครับ นี่กรณีนี้
อืมนี่ จุดที่ขาดนะ
จุดชี้ขาดจะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ยมันก็ทำได้ตอนนี้ไฟมันลามไปอยู่ที่มือของนายกครับ
ครับ
ตอนนี้บิ๊กโจ๊กประกาศชัดเลย
อืม
นายกสวมหมวกอยู่สองใบ
ใบแรก
ใบแรกประธานกตรครับ
ครับ
ใบที่สองเป็นผู้บังคับบัญชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาของผบตรโดยตำแหน่งเลย
ครับ
และนายกเคยพูดว่าก่อนหน้านี้คำสั่งให้ออกบิ๊กโจ๊กเป็นคำสั่งที่ไม่สมบูรณ์
อ่าอันนี้กฤษฎีกาก็พูด
อ่าและมันเคยมีมติไว้ตั้งแต่นู้นสองสี่แปดสองเนี่ยยังใช้อยู่ในปัจจุบัน
โอ้นี่ยังอยู่เหรอ เออ
หากหน่วยงานใดหารือไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ
หน่วยงานนั้นต้องปฏิบัติปฏิบัติตามครับ
อืม
ตอนนี้บิ๊กโจ๊กเลยทำหนังสือไปถึงนายกครับ บอกว่าท่านรับทราบแล้วว่าการ
ครับ
ทำหน้าที่ตรงนี้ที่ถามกฤษฎีกามันเป็นแบบนั้นแล้วตกลงท่านจะเอายังไง
ผมจึงทำหนังสือถึงนายกไม่ได้ขู่ท่านนะแต่ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาผบตรท่านต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยการสั่งให้แก้ไขคำสั่งเพื่อเพิกถอนคำสั่งแต่ถ้าท่านนายกยังเพิกเฉยละเลยก็จะเข้าข่ายมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเช่นกัน
อืม ใช่ นี่ไม่ได้ขู่แต่คือขู่ครับ
ครูครับครูอันนี้คือว่านายกสวมหมวดสองใบสามารถทำได้ตั้งแต่ไม่ต้องเข้ากตลก็ได้ในมุมบิ๊กโจ๊กนะ
สั่งผบตรเลย
สั่งเลยเพราะมีอำนาจสูงสุดสั่งผบตรเลย
เอาคราวนี้ผบตรเปลี่ยนคน
เออ
เพราะตอนนี้เป็นบิ๊กต่อต้องสั่งไปที่บิ๊กต่อครับ
สั่งที่บิ๊กต่อเลย
อ่าทีนี้ถ้าหากนายกเพิกเฉย จะฟ้องนายกไหมนักข่าวถามบิ๊กโจ๊กตอบชัดเจนแน่นอน ตามหลักกฎหมายแต่ถ้าฟ้องท่านนายกจะไม่ฟ้องในฐานะนายกรัฐมนตรีครับ
เออ
เอ้ยจะไม่ฟ้องในฐานะประธานกตลแต่จะฟ้องในฐานะนายกครับ
โอ้โห
เพราะเป็นผู้บังคับบัญชาของผบตรไฟอ่ะความขัดแย้งอ่ะมันลามไปที่นายกรัฐมนตรีครับ
และแน่นอนครับเมื่อถามบิ๊กต่ายเรื่องบิ๊กโจ๊กมีคำตอบครับ
ย่อมเป็นสิทธิ์ของท่านสุรเชษฐ์ที่จะบอกว่าท่านอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับแต่ว่าสำนักงานชาติก็ต้องมีการพิจารณาจากพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆประกอบกันนะครับดังนั้น จะ พิจารณาได้ว่าคำสั่งนี้เนี่ย ถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็อยู่ที่ องค์กรอิสระแล้วก็คณะกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้อง <laughs> เกิดมาก็ต้องตายทุกคนเกิดมาต้องตายไม่มีใครหลุดพ้นความตายเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง ดังนั้น เมื่อความตายมาเยือนนะครับ เราก็ต้องพร้อมที่จะรับความตายเราอยู่ในพื้นฐานของความสุจริตใจผมปฏิบัติตามหลักนิติธรรม เพื่อองค์กรนะครับดังนั้นก็ก็พร้อมที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว
นิติธรรมเพื่อองค์กร
เส้นทางของตำรวจและความขัดแย้งมันจะมีปัญหายาวไปถึงเลือกผบตรในอนาคตที่จะเป็นก้าวต่อไป
สิ่งที่ยังไม่จบสงครามไม่จบเพราะหัวใจสำคัญคือว่าที่ผบตรคนใหม่ไง
อืม
มันเป็นเดิมพันอยู่
ถูก
ถ้าไม่มีตำแหน่งนี้น่าจะเบาบางลงนะพี่โอนะ
โอ้ยแล้วรอบนี้หาคนที่ต้องไม่มีมลทินยากเลย
ครับ
หนึ่งสุรเชษฐ์หักพานเกษียณปีเจ็ดสี่เจอกับดัก
อืม ครับ
ตายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเกษียณปีหกเก้าอีกสองปีตอนนี้เจอมรสุม
อีกสองปี อ่ะไกรบุญสวดทรง
ไกรบุญสวดทรงเกษียณปีหกแปดเจเลตำรวจแห่งชาติยืนนิ่งครับ
พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์
วิตกกังวลว่าจะใช่คนของใครครับ
รู้คนของใคร
อ่า
อ่ะ
ประจวบวงสุขตอนนี้รักษาการรองผบตรโผล่ขึ้นมาแต่ยังไม่ขึ้นเป็นรองผบตรครับ
ครับ
โอ้ยคราวนี้หัวของสตชสั่นสะท้านลูกน้องก็สะเทือนครับ
เมื่อเป็นแบบนี้มันอาจจะมีหลายสูตรที่ให้คิดนะ
อืม
ถ้าถ้าบิ๊กต่อลาออกก่อนเกษียณอายุราชการ
ถ้าจริง
ถ้าจริง
คราวนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับตอนแรกเขาบอกว่ากิตรัตน์จะถูกโยกไปเป็น ชิงเก้าอี้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครองสองปี
อืม
ทางที่สองเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นยึดในอดีตประวัติศาสตร์มันทำให้ตั้งรักษาการผบตรเหมือนยุคหนึ่งที่ตั้งรักษาการผบตรยาวเหยียดนะครับ
จนเกษียณ
จนเกษียณนะครับ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะถ้ากรณีที่บิ๊กต่ายยอมไปนั่งปลัดสำนักนายกนะรักษาการผบตรก็จะอยู่ในสองท่านนี้แหละครับ
อืม ครับไกรบุญ สวดส่งกับ
กลับ ประจบ
ประจวบวงสุขครับ
ส่วนบิ๊กโจ๊กถ้ากลับสตชก็ต้องพักเลียแผลใจก่อนนะ
ต้องรอมรสุมไว้ก่อน
ครับ
รอดูเส้นทางในสตชท่ามกลางสถานการณ์ไฟลุกท่วมไปทั้งองค์กรครับ